สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์วันนี้ สิบแปด ข้อรวยเงียบฉบับคนญี่ปุ่น เรื่องราวที่จะทำให้เราเห็นว่าความมั่งคั่ง ไม่จำเป็นต้องเสียงดัง เพราะความเงียบบางครั้งก็คือเสียงของปัญญา ข้อที่หนึ่ง เก็บเงินให้เหมือนซามูไรเก็บดาบใช้เมื่อจำเป็น แต่พกไว้เสมอคนญี่ปุ่นรู้ว่า เงินไม่ใช่ของเล่น แต่คือเครื่องมือยามคับขัน ข้อที่สอง ใช้ของเหมือนเป็นของวิเศษแก้วใบเดียวใช้เป็นปีผ้าขนหนูใช้จนขาดเพราะคุณค่าของของ ไม่ใช่ราคาแต่คือความใส่ใจที่มอบให้มัน ข้อที่สาม อยู่บ้านเล็กแต่ใจใหญ่ไม่ต้องหลังโตแค่สะอาดเรียบร้อยน่าอยู่ก็มีความสุขได้ทุกวัน ข้อที่สี่ กินข้าวบ้านยังไงก็อร่อยกว่าอร่อยที่ใจไม่ใช่แค่ลิ้นเพราะบ้านคือที่ที่อุ่นที่สุด ข้อที่ห้า เก็บก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนเก็บการวางแผนคือเกราะป้องกันความจนรู้ว่าเงินจะไปที่ไหนคือก้าวแรกของคนรวย ข้อที่หก อยู่แบบเรียบง่ายคือหรูหราแท้จริงมินิมอลไม่ใช่แค่แฟชั่นแต่มันคือการมีชีวิตที่ไม่หนัก ข้อที่เจ็ด เงียบเพื่อฟังโลกไม่ใช่เพราะไม่รู้จะพูดอะไรคนที่ฟังเก่ง มักตัดสินใจได้ดีเพราะเข้าใจมากกว่าคนอื่น ข้อที่แปด ขอบคุณทุกสิ่งแม้เรื่องเล็กน้อย อาริกาโตะไม่ใช่แค่คำพูดแต่คือทัศนคติของผู้เห็นคุณค่าชีวิต ข้อที่เก้า เงินไม่ใช่เป้าหมายแต่คือผลลัพธ์ของความใส่ใจโฟกัสที่คุณภาพเงินจะตามมาเอง ข้อที่สิบ งานคืองานไม่ปนกับชีวิตส่วนตัวมีเวลาให้ตัวเองพักให้เต็มเพื่อจะกลับไปทำงานอย่างมีพลัง ข้อที่สิบเอ็ด ทุกอย่างต้องมีแผนแม้จะเปลี่ยนได้เสมอวางแผนไว้ เพื่อไม่ต้องพึ่งโชคชะตา ข้อที่สิบสอง สุขจากของเล็กๆไม่ใช่ของแพงชาเขียวร้อนหนังสือดีๆหรือเสียงฝนก็ทำให้ใจอิ่มได้โดยไม่ต้องจ่ายแพง ข้อที่สิบสาม ลงทุนกับความรู้มากกว่าของเล่นหนังสือหนึ่งเล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของเล่นให้แค่ความสนุกแต่ความรู้ให้โอกาส ข้อที่สิบสี่ เดินเช้าแต่ไปไกลไม่ต้องวิ่งแข่งใครแต่ก้าวไปเรื่อยๆอย่างมั่นคง ข้อที่สิบห้า เคารพผู้อื่นแม้เขาจะต่างจากเราเพราะทุกคนมีทางเดินของตัวเอง ข้อที่สิบหก ไม่โอ้อวดเพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดมักมองไม่เห็นไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องโชว์ถ้าชีวิตดีใจจะรู้เอง ข้อที่สิบเจ็ด รักธรรมชาติเพราะธรรมชาติสอนเรื่องจังหวะชีวิตรู้จักรอ เหมือนดอกซากุระที่ผลิบานเมื่อถึงเวลา และข้อสุดท้าย ข้อที่สิบแปด ยิ้มในความเงียบคือรอยยิ้มที่มั่นคงที่สุดยิ้มเพราะพอใจไม่ใช่เพื่อเอาใจ สิบแปด ข้อของการรวยเงียบ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่คือเรื่องของใจของความเรียบง่ายและความเข้าใจในชีวิต หากวันนี้คุณกำลังวิ่ง ลองหยุดเดินดูบ้างแล้วคุณอาจพบว่า เส้นทางของความสุขอยู่เงียบๆ ข้างในตัวคุณเองขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ